เห็นลูกเล่นกันอย่างนี้ คนเป็นผู้ปกครองก็มีความสุข ลูกไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ลูกกินดีอยู่ดี ลูกมีความสุข คนเลี้ยงก็มีความสุข ชีวิตนี้เกิดมาจะคิดอะไรกันมาก สักวันก็ต้องตายจากกันไปอยู่ดี เนี่ยแหละความสุขเล็กๆ